สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู ต้นสตรอเบอรี่ที่ผมได้ปลูกนะแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้นะเตรียมที่จะ ติดลูกนะในช่วงเดือนธันวามกรากุมภานะช่วงอากาศที่หนาวเย็นมากๆนะครับสตรอเบอรี่จะเริ่ม ติดดอกนะครับ แล้วก็มีลูกออกมานะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผม เร่งนะขยายพันธุ์ให้เขานะ เขาจะมีไหลออกมาเยอะแยะมากมาย เราก็บำรุงต้นไปก่อนนะช่วงนี้โดยการใช้น้ำหมักขี้วัวนะครับ ลด นะใบของเขาก็จะเขียวงามต้นแข็งแรง แล้วก็เขาจะ มีไหลออกมา เยอะแยะนะครับ เราก็ทำการ ลองไหลไว้นะครับ เพื่อที่ขยายพันธุ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ทันที่เขาจะ ออกดอกนะครับ แล้วก็ติดลูกครับ สำหรับสตรอเบอรี่ชุดนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ เป็นต้นพันธุ์เดิมที่ผมมีอยู่แล้วนะ ไม่ได้ซื้อต้นกล้ามานะครับ ก็เลยต้อง รีบขยายนะให้เขาได้เยอะนะ ตอนนี้เขาก็นะครับ ได้ เยอะอยู่นะนี่นะครับ ผมที่ผมลองไหลไว้ก็ประมาณ 10 กว่าต้นแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกเรื่อยๆนะครับ ผมจะเอาทั้งหมดเลยนะฮะทุกไหลนะทุกยอดเลยนะครับ เพื่อให้ได้มากที่สุดนะครับเราก็จะได้มีต้นสตรอเบอรี่นะครับ เยอะแยะนะฮะช่วงนี้ ส่วนการปลูกนะฮะผมก็จะปลูกลงในกระถางนะฮะแล้วก็จะ ปล่อยให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะครับแดดจัดๆนะเพราะจะทำให้สตรอเบอรี่ของเราแข็งแรงฮะสตรอเบอรี่เขาชอบแดดนะครับ เมื่อ ที่เราปลูกแบบนี้นะครับเวลาที่ต้นของเขานะเจริญเติบโตนะฮะเขาจะแข็งแรงมากนะครับ ไม่ค่อย มีโรคนะ นี่นะครับให้เขาโดนแดดเลยนะ ทั้งต้นกล้าทั้ง ต้น แม่พันธุ์นะครับ เมื่อเขา อยู่กลางแจ้งแบบนี้นะโดนแดดจะจัดนะต้นกล้าเขาจะแข็งแรงมากเลย สำหรับดินนะที่ผมใช้รองไหลในครั้งนี้ก็จะเป็นดินเปล่าๆนะครับ ผสมกับแกลบนะแกลบที่เป็นแกลบเก่าแล้วนะครับ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดินโปร่งๆหน่อยนะแล้วก็รดน้ำ ก็เอาไหลมาเสียบไว้แบบนี้เลยนะครับ แป๊บเดียวนะรากของเขาก็งอกเจริญเติบโต ได้อย่างดีเลยนะครับ ดินที่รองไหลเราไม่ต้องไป ผสมอะไรมากมายนะอันนี้ผมตัดออกมาแล้วนะครับ ตัดออกมาจากต้นแม่นะครับเป็นต้น กล้านะเมื่อเราตัด แยกออก ใหม่ๆแบบนี้นะ คุณผู้ชมนะอย่าให้เขา โดนแดดทั้งวันนะครับเพราะว่าจะทำให้เขาเหี่ยวนะเพราะว่ายังไม่แข็งแรงเลยรากเขายังเดินไม่เยอะนะตอนเช้าๆนะครับเราออกมารับแสงแดดแบบนี้ก่อนนะพอถึงช่วงสายๆหน่อยนะครับเราก็เอาเข้าร่มนะฮะให้เขาอยู่ในร่มไปก่อนนะครับ เพื่อที่ต้นกล้าของเขาจะได้แข็งแรงนะครับเมื่อเขาตั้งตัวได้เราค่อยเอาออกแดดนะครับส่วนน้ำที่ผมใช้รดนะฮะอันนี้จะเป็น น้ำหมักนะพวกใบไม้แล้วก็น้ำหมักขี้วัวนะครับผสมน้ำนะครับให้เจือจางแล้วก็ใช้รดไปที่ต้นของเขานะครับ นี่รดแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะครับให้โดนใบไปเลยนะครับเพื่อล้างหมอก นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะที่ผมผสมเจือจางแล้วนะครับใส่ลงไปรดแบบนี้เลย นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการรดน้ำเปล่านะครับในช่วงเช้ารดแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้านะครับเราก็แค่มาเดินดูนะครับในตอนเย็นๆนะพวกแมลงต่างๆนะครับ ว่ามากัดกินใบหรือเปล่านะหรือมีพวกเพลี้ยหรือเปล่านะถ้าพวกเพลี้ยเริ่มมดเริ่มมานะก็จะใช้แป้งโรยตัวสุนัขนะครับโรยในกระถางรอบๆกระถางเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มดเขาจะมา อาศัยแล้วก็ขนเพลี้ยขึ้นมาใส่ต้นสตรอเบอรี่ของเรานะครับยอดอ่อนๆนะพวกมด จะชอบมากนะครับขึ้นมาเกาะเต็มเลยนะครับในกระถางแบบนี้เรา ใช้ แป้งโรยตัวสุนัขนะครับ อันนี้ไหลนี้ก็พร้อมที่จะ ลงถุงแล้วนะครับนี่ครับมีราก เล็กๆนะงอกออกมานะแบบนี้สามารถจิ้มลงในถุงเพาะชำได้นะครับเพื่อขยายพันธุ์เป็นต้นต่อไปนะฮะ เหมือนเดิมครับเวลาที่เราเจอไหลแบบนี้นะที่มีรากงอกออกมาเล็กๆแบบนี้ก็สามารถเอาลงถุงได้นะครับดินก็จะเป็นดิน หน้าดินนะผสมกับ แกลบ นะฮะแล้วก็จะมีไม้แบบนี้นะฮะเอาไว้ยึดในเพื่อให้เขาอยู่ในถุง เล็กๆนะถุงเพาะนะครับใส่ไว้เอาไว้ตรงกลางนะครับแบบนี้ เราก็จะใช้ไม้นะครับยึดไว้แบบนี้ไม่ให้เขา หลุดนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์นะสำหรับสตรอเบอรี่นะครับมีไหลนะครับออกมานะครับมีรากงอกออกมาเล็กๆนะครับเราก็ชำไว้แบบนี้เลยนะครับ กลางแจ้งให้เขาสู้แดดสู้ลมไปเลยนะครับเพื่อที่ จะได้แข็งแรงนะนี่ครับเสร็จแล้วนะฮะแบบนี้ นี่ก็ได้ต้นหนึ่งแล้วนะเพียงแต่รอให้เขาเจริญเติบโตนะครับมีรากต้นแข็งแรงเราก็สามารถตัดได้นะครับเหมือนต้น แรกๆที่ผมถ่ายคลิปให้ดู นี่นะฮะประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ในช่วงเช้านะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ยังไม่ติดดอกติดผลนะครับ อากาศยังหนาวนะครับ ไม่เยอะนะ ในภาคอีสานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมนะ กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Three, two, one.